ตอนนี้กูรู้แล้วว่า ภูมะเขือ กับปราสาทตะมอนทม เป็นของไทยไปแล้ว เนี่ยอันนี้กูเชื่อเพราะว่ากูเห็นทั้งสองฝั่งแต่ตอนเนี้ย คือกูเชื่อ 100% ภูมะเขือ มีธงชาติไทย ปักอยู่ตรงนั้นอ่ะ และปราสาท ตะมอนทมก็เป็นของไทยเนี่ย ไหนไปบอกประชาชนว่า แรกๆกูเห็นบอกประชาชนตัวเองว่า ภูมะเขือยึดได้แล้ว ปราสาทตะมอนทมตอนเนี้ยเป็นของเรา เชื่อแม่ง กูแน่ก็หลงเชื่อไปเหมือนกันแต่กูไม่เคยพูด เป็นคนกูก็เป็นคนเขมรนะแต่ว่า อันไหนที่ความจริงอ่ะ กูรอดูก่อนว่ามันเป็นความจริงหรือไม่มันเป็นความจริงเปล่า อันไหนไม่จริง แหมกูดูอันนี้ดูอันนี้ดูอันนี้
โอ้โห นะครับพี่น้องร้องไห้บีบน้ำตานะ
ไปมาแม่งไม่ใช่เรื่องจริง
นี่คือความสูญเสียนะ
ตอนเนี้ยเป็นของไทยหมดแล้ว
ที่เกิดขึ้นนะครับ
อันไหนที่เรื่องจริงอ่ะเปิดเผยให้ประชาชนรู้บ้าง
น้ำท่วม โอ้โหนะครับพี่น้องร้องไห้บีบน้ำตานะ
ยอมรับซะบ้าง
นี่คือความสูญเสียนะ
เรายอมรับซะบ้างอันไหนจริงบอกว่าจริงอันไหนไม่จริงบอกว่าไม่จริง
ที่เกิดขึ้นนะครับ น้ำท่วมหนักเนาะที่กัมพูชานะพี่น้อง
อย่าหลอกลวงประชาชนตัวเองเชื่อผม
เนื่องจากว่าเขตนั้นเนี่ยเขตที่มี
นะ
ไอ้วัวควายของ
ฮุนเซนอันนี้ผมบอกถึงนะ
ชาวบ้าน
อันไหน
ตุยเนี่ยนะหรือว่าตายเยอะๆเนี่ยพี่น้องก็คือเป็นเขตที่มี
คือ อันไหนที่เป็นของจริงอะ ประกาศให้คนเขมรรู้
หนุ่มเขมรนะครับพี่น้องแสฮุนเซนยับเลยนะ เนาะ เขาสั่งสอนฮุนเซนด้วยซ้ำฝากเตือนฮุนเซนด้วยซ้ำว่าเนี่ย มันไม่ใช่เนาะ ภูมะเขือ ก็เป็นของไทยปราสาทตะมนทม ไทยยึดได้แล้วก็เป็นของไทย แต่ยังหลอกลวงโกหกประชาชนโอ้โหครับหนุ่มคนนี้ ใจกล้าบ้าบิ่นมากเนาะซึ่งเขาเห็นนานมากแล้วเนาะเขาอดไม่ได้นะพี่น้อง ที่จะออกมาแสฮุนเซนที่จะออกมาพูดความจริง เพราะวันนี้พี่น้องมีเหตุการณ์ที่ เป็นข่าวว่าประท้วงเขมรหนุ่มคนนี้ก็ใจกล้าขึ้นมานะพี่น้องทำงานในประเทศไทยน่าจะมีแฟนเป็นคนไทยด้วยนะบายอดคุ้นๆอยู่คนนี้คือเขาออกมาพูดพี่น้อง เปิดโปงเนาะแสกหน้าฮุนเซน ว่าไม่ใช่เรื่องจริงเนาะ โกหก หลอกลวงนะพี่น้องปิ้นป้อนโอ้โห คนนี้ออกมาพูด ละเอียดเลยนะ ฝากบอกฮุนเซนด้วยนะพี่น้อง ไม่ใช่แสอย่างเดียวนะฝากบอกฮุนเซนถือว่าใจกล้ามากเนาะไม่รู้ว่าจะกลับเขมรได้หรือเปล่าเนาะแต่ก็บอยก็ส่งกำลังใจช่วยน้องเขานะที่กล้าออกมาพูดความจริงเนาะเพื่อปกป้องประเทศไทยเนาะก็มีคนส่วนน้อยอยู่นะพี่น้องที่รักประเทศไทยเหมือนกันเขากล้าออกมาแสฮุนเซนพูดความจริงนะพี่น้องว่านี่ ให้ดูความจริงเขารู้ทั้งสองข้างสองฝ่ายเนาะ เขาเห็นว่าภูมะเขือมีธงชาติไทยปักอยู่เนาะถนนคอนกรีตไปถึงเลยขึ้นยอดภูมะเขือ เพราะฉะนั้นอย่าหลอกลวง อย่าโกหกเนาะหนุ่มเขมรพูดแสกหน้าฮุนเซนเลยนะไม่เกรงกลัวแล้วนะเพราะว่าเขาเห็นประชาชนเขมรเองเนี่ย ถูกฮุนเซนฮุนมาเน็ตเนี่ย หลอกเนี่ย ทั้งประเทศเนาะที่เข้าใจผิดว่าเนี่ยมันเป็นของเขมรเนาะ เขมรได้เปรียบเนาะไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้ต่างๆ แต่พอความจริงเนาะหนุ่มคนนี้ออกมาพูดเปิดเผยหมดเปลือก เขาพูดความจริง วันนี้คือเขาอัดอั้นตันใจนะพี่น้องเขาอัดอั้นตันใจ ทำไม เขมรบ้านเขาไม่พูดความจริงเนาะเขาอยากให้เขมรเนี่ยพูดความจริงเนาะพูดทุกอย่างที่เป็นความจริง เขาฝากสอนฮุนเซนด้วยนะฝากเตือนด้วยนะเนาะแน่นอนว่าหนุ่มคนนี้ก็คือ อันตรายนะถ้ากลับเขมรเนี่ยอันตรายแต่ว่าประยศเชื่อว่า เขาก็อัดอั้นตันใจเนี่ย มาหลายปีแล้วเนาะ มาหลายปีมากๆและมาเห็นตั้งแต่เด็กจนโตเนาะก็ถือว่ายังจนครอบครัวก็ยังลำบากเนาะ งานทำก็ไม่มีอยู่เขมรเพราะมาวันนี้พี่น้อง เขาออกมาพูดเนาะ เปิดโปงเนาะ ฮุนเซน ซึ่ง หลายคนก็ ไม่กล้านะพี่น้องไม่กล้าเพราะกลัวตุยเนาะเพราะว่าหนึ่งแหละบายศเชื่อนะว่าเขาได้เห็นคลิปที่ หนุ่มเขมรอินฟูเนาะคนหนึ่งนะพี่น้องที่เป็น น่าจะ เป็น อยู่ทีมงานฝ่ายค้านนะมีอินฟูคนหนึ่งที่เขาออกมาปลุกปั่นนะพี่น้อง ซึ่ง เขาบอกประมาณว่าอยากชวนเนาะถ้าไอ เนปาลเนี่ยทำได้เนี่ยเราก็ทำได้ประมาณนั้นเขาเชิญชวนเนาะหนุ่มคนนี้เขาก็ห้าวขึ้นมานะพี่น้องถือว่าออกมาแสฮุนเซนเนาะถามว่ามีคนมาแสฮุนเซนเนี่ยมันดีไหมเนาะมันก็ดีนะ เขาอยู่ประเทศไทยเขายังรู้จักสำนึกบุญคุณประเทศไทยแน่นอนถามว่าทุกคนอยากให้เขาทำไหมถ้าเป็นคนดีเนี่ยเนาะ ก็ไม่อยากให้ทำนะแต่ถ้าพอพูดออกมาแบบนี้คนไทยก็ส่งกำลังใจเต็มที่นะสำหรับหนุ่มเขมรคนนี้เนาะ ถือว่าก็เป็นห่วงน้องอยู่นะพี่น้องเนาะคนที่ดีๆแบบนี้นี่แหละ คือสิ่งที่คนไทยอยากได้รู้ว่าเนี่ยคุณเนี่ย เลือกข้างใครเนาะคุณเนี่ย เลือกข้างคนถูกหรือว่าบ้านคุณหนุ่มคนนี้ เขาเลือกทำนะน้องสิ่งที่ถูกต้องเนาะ สิ่งที่ควรทำวันนี้เขาพูดหมดเปลือกเลยว่าอยากฝากเตือนฮุนเซนนะอยากฝากเตือนฮุนเซนอยากฝากบอกฮุนเซนว่านี่ พูดความจริงหน่อยนะ ให้มีมูลความจริง อย่าโกหกประชาชนเนาะ เพราะว่าเขาเองก็เป็นประชาชนเขมรนะพี่น้อง เป็นคนเขมรโดยกำเนิด รู้จักเนาะ วันนี้มีเหตุการณ์แบบนี้เขาไม่เข้าข้างเขมร เขาพูดความจริงนะพี่น้อง เขาบอกความจริง ให้คนเขมรได้ตาสว่างเนาะ อย่าตกเป็นเครื่องมือเนาะ ของฮุนเซน และก็ครอบครัวที่อยากได้ผลประโยชน์นะพี่น้อง ส่วนตัว ซึ่งบ่าวยอดเองนะ ได้ฟังหนุ่มคนนี้แล้วก็ถือว่าเขาเป็นคนที่กล้านะพี่น้อง ที่กล้าคิดกล้าทำเนาะ ในสิ่งที่บ่าวยอดเชื่อเลยว่าทุกคนเนี่ยไม่กล้าทำเหมือนเขาแน่นอนนะพี่น้อง บ่าวยอดก็ส่งกำลังใจให้นะครับนะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ส่วนไหนที่เข้ามาดูมาชมก็อย่าลืมฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวยอดนะพี่น้อง แรงงานลาว Channel นะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ EP นี้ บ่าวยอดก็จะขอลาพี่และน้องไปก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ